กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง หมู่ทุกคนนะครับ มื้อนี้ สิมา สอนโหลด OpenIV นะครับ ลิงก์โหลด ก็ไปพิมพ์เลยนะครับ เขียนว่า OpenIV นี่ OpenIV ปึ๊บ เนี่ยกดเป็นแรกนะครับ เขาจะแบบประมาณนี้ ใครขี้เกียจนะ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะ เว็บเนี่ย แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับตัวนี้ จะได้ตัวนี้มานะครับ ให้กดไป รันโปรแกรมนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้ใช่ไหม ปิดไปก่อน มันจะขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับ ก็กด continue กดติ๊กถูกครับเพื่อยอมรับ อันนี้เรากดไปเรื่อยๆครับ กด yes ไปครับ ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะ รอมันสักครู่ เสร็จละ กดโค้ดออก แล้วก็เปิดตัว OpenIV มันครับ นี่ มันขึ้นแบบนี้ใช่ไหม ให้เราไปกดตรง Windows ของ GTA นะครับปึ๊บ มันจะขึ้นแบบนี้นะ ให้กดเบา แล้วก็ไปหาไฟล์ GTA มานะ นี่ ตัวนี้ มันจะอยู่ใน ไหนสักอย่างแหละใน Steam อ่ะ มันจะอยู่ ถ้า Steam มันก็จะมาจากนี่ แล้วก็มา Steam อะไรที่ไหนสักอย่าง แล้วก็ Common แล้วก็มาที่ GTA แค่เนี้ย แล้วกด Folder ไป Continue and Continue แค่เนี้ย ชิวๆ อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ รอมันโหลดสักแป๊บหนึ่ง มาละ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้ไปกด edit mode ตรงนี้นะ ปึ๊บ กด yes ไป แค่นี้ แล้วก็ ขั้นตอนที่2นะครับ ก็จะมีครับตัวนี้นะ ไอตัวติ๊กถูกเนี่ย เห็นปะ นี่ ASI Major อะไรสักอย่างเนี่ยครับ อันเนี้ย ตอนแรกมันไม่ได้เป็น uninstall เอ้ย uninstall นะครับ เป็นสีเขียวแบบนี้นะ เปิดให้ดู ตอนแรกมันเป็นแบบนี้นะครับผม ก็ให้ไปทำการ install ทั้ง 3 ตัวเลยนะ ตรงนี้ถ้ากด install แล้วมันจะมีอะไรให้ขึ้นมา เรากด yes ไปเลยนะครับ แค่นี้เลย แล้วกดโค้ด แล้วทีนี้เราก็สร้างลากไฟล์ OpenIV QV อะไรก็ได้หมดแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขอคนละไลค์คนละแชร์คนละ Subscribe นะครับ ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บหมวก